รู้จัก Carbon Footprint ไหม
อืม ไม่รู้ครับ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ อืม เป็นแบบไหนครับ
มีขายที่ไหนคะ หาซื้อได้ที่ไหนคะ
พ่อคะ ทำไมต้องดื่มนมยี่ห้อนี้คะ
เพราะนมกล่องนี้ช่วยการลดการปล่อยปริมาณก๊าซเรือนกระจก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับลูก
พ่อคะ แล้วทำไมนมเพียงกล่องเดียว ช่วยในการลดก๊าซเรือนกระจกล่ะคะ
เพราะนมกล่องนี้มีตรา Carbon Footprint ครับลูก
อ๋อ พ่อคะ แล้วเราจะหาซื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้ที่ไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ
ทำไมลูกถึงอยากรู้ล่ะ คุณรู้บ้างไหมว่าในชีวิตประจำวัน กิจกรรมต่างๆที่ทำในทุกวัน ก่อให้เกิด Carbon Footprint อย่างไม่รู้ตัว Carbon Footprint คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การหาวัตถุดิบ การผลิต การขนส่งจนถึงมือผู้บริโภค ไปจนถึงกระบวนการย่อยสลาย ชีวิตประจำวันของเราที่เกี่ยวกับคาร์บอน มักยึดโยงกับการจราจร และการนั่งในห้องแอร์เสียเป็นส่วนใหญ่ การเลือกมองในภาพที่กว้างขึ้น เช่นการหา Carbon Footprint ในองค์กร จึงเป็นอะไรที่เห็นภาพชัดเจนกว่า Carbon Footprint ในองค์กรจะมีการวัดในรูปแบบของตัน หรือกิโลกรัมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งประเมินโดยใช้ตัวองค์กรเป็นศูนย์กลาง เช่นการใช้พลังงานในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า น้ำมัน การเผาไหม้อื่นๆ ที่ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ การใช้ยานพาหนะขององค์กร การใช้เครื่องปรับอากาศ การใช้วัสดุหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในการทำงานขององค์กร หากเป็นโรงงานอุตสาหกรรม จะต้องนับรวมการปล่อยก๊าซของเครื่องจักรต่างๆ ด้วย ซึ่งทั้งหมดนั้นยังไม่นับรวมการคำนวณทางอ้อม เช่นการใช้รถยนต์ หรือพาหนะส่วนตัวของคนในองค์กร การปฏิบัติงานอื่นๆ ที่ก่อให้เกิดมลพิษเป็นต้น ปัจจุบันหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ให้ความสำคัญกับ Carbon Footprint ซึ่งก็คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ขั้นตอนการหาวัตถุดิบ การผลิต การขนส่งจนถึงมือผู้บริโภค ไปจนถึงกระบวนการย่อยสลาย หากผลิตภัณฑ์ชิ้นใดทำได้ตามมาตรฐาน ก็จะได้รับการยืนยันจากองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศนั้นๆ พร้อมได้รับตาประทับ แสดงให้เห็นว่าองค์กรนั้นมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม แล้ววันนี้หากเราอยากจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราทำอะไรได้บ้าง ลองสังเกตที่พักอาศัยของเราว่าใช้หลอดไฟแบบไหน ปัจจุบันหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่ๆ ช่วยประหยัดไฟได้มากถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น เมื่อช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า นั่นหมายถึง โรงงานไฟฟ้าย่อมผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง การใช้น้ำมันที่มีการเผาไหม้สะอาด หรือการที่รถบรรทุกของต่างๆ คลุมผ้าปิดท้ายให้มิดชิด หรือการแยกขยะโดยจำแนกตามชนิด ก็สามารถช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ เทียบได้กับการที่คุณปลูกป่าเพิ่มหนึ่งไร่ต่อปี ฉลากลดโลกร้อน หรือชื่อเต็ม ฉลากลด Carbon Footprint ของผลิตภัณฑ์ เราในฐานะผู้บริโภคก็ควรเสริมสร้างนิสัย มองหาและอ่านฉลาก Carbon Footprint ก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์ทุกครั้ง จะได้ช่วยกันลดโลกร้อน เราทุกคนควรต้องจับมือกัน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามต่อไป